สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง เค ไอ เอ็น เค ไอ เอ็น นะครับ วันนี้เนี่ย เราก็มาอยู่กันในเกม Five Nights
และจะชอบความรัก
at Fredbear หรือเปล่าครับทุกคนเสียงดังมากแป๊บนึงนะฮะ
ป้าครับ ขอโจ๊กพิเศษหมูสับหนึ่งครับ
ตรงนี้ ไม่รู้นะครับ <laughs> ว่าอ่านว่าอะไรนะครับ
ยังใจดี
โอเคครับเราก็จะมาเริ่มกันเลยนะฮะ
ค่าส่งสิบ
เริ่มจากเฟรดดี้เลยนะฮะ
แปดมีนาคมถึงแปดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโรบินฮูด
อยู่นิ่งแป๊บนึงนะฮะ แล้วเราก็วิ่งไปเลย
โออิชิโกวาโคชาชาเกรดคุณภาพที่มีสาร ที เอ ฟราวิน
ทำไมท่าเดินคล้ายๆ จี ที เอ เลยครับทุกคน
วาโคชา
เงี้ยว ตัวต่อไปเลยครับ ไวๆเลยนะฮะ
มุ่งมั่นพัฒนาโครงข่ายถนนเชื่อมต่อเข้าถึงครอบคลุมทุกเส้นทาง
ผมจะลองไปเส้นทางนี้เหมือนเดิมนะฮะ
วิถีใหม่เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
บอนนี่รู้สึกเหมือนวิ่งช้ากว่าหรือเปล่านะทุกคน
ด้วยความห่วงใยจาก
ใช่ครับ เหมือนรู้สึกวิ่งช้ากว่านะครับ นิดนึงนะฮะ
คุณอาจไม่รู้ในทุกวัน
เย้ บอนนี่วิ่งช้าจังเลยนะครับทุกคน
เราจึงต้องคิดค้นพลาสติกและเคมีภัณฑ์
วิ่งไปเลยนะ เฮ้ย เอ็งปิดประตูไม่ทันไม่ใช่เหรอ
ใช้ชีวิตอยู่บนความมั่นใจ จี ซี Chemistry for Better Living
ป้าครับ ขอโจ๊กพิเศษหมูสับหนึ่ง
จะลองแอบอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชาร์จ แล้วก็วิ่งไปเลยนะ
ป้าลดให้ดีไหม
ร้าน
เงี้ยว
ค้าขอมอบโปรดีๆ
เฮ้ยวิธีนี้ผมรู้สึกว่าน่าจะได้ผลนะครับ เพราะว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
วิ่งไปรอชาร์จตรงประตูก่อนครับ เดี๋ยวนะ ปกติชิกะจะมาทางนี้
ง่ายๆที่
แต่ผมล่อซะว่าเอาวันที่ไปทางนี้ เอาเฟรดดี้ไปทางนี้เลยครับ เรียบร้อยฮะ
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ต้องเราก็วิ่งไปเลย
เป็นทางอุ่นใจปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง
นะครับ เพราะว่าผมชาร์จไม่ทัน
Powering the future Empowering the people ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ
เงี้ยว
ค่ะ
ต่อไปนะฟ็อกซี่นะฮะ ฟ็อกซี่วิ่งเร็วนะฮะ น่าจะชนะอยู่
นี่คือภาพเนี่ยคือสุนัข
เอาอยู่ไหนเนี่ย
เคยเลี้ยงเอาไว้อายุสี่ขวบเองฮะ
พิทบูลของตัวเอง
ของตัวเองด้วยคือเหตุการณ์เนี่ยคือเกิด
โอ้ยหมากัดคนเนาะ
เดี๋ยวนะ
ต่อสู้กันชุลมุนอยู่ใน
เดี๋ยวก่อนนะทุกคน
พิทบูลขย้ำไปที่แขนแล้ว
หาทางออกไม่เจอนะ โอเค วิ่งไปเลย
ยื้ออยู่พักนึงเนี่ย
มาในเกมหลัก
หลุดรอด
โอ้โห มือโคตรเร็วฮะ คนเล่น
ว่าเกิดอะไรขึ้นทำให้พิทบูลตัวนี้กัดเจ้าของตัวเองเพราะว่า
เพื่อนบ้านเนี่ยเขาก็สงสัยเหมือนกัน
ดูสิสงสารมากเลยอะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพยายามจะกดอยู่
โอ๊ย
ด่วนนะฮะทีนี้
เลือดเต็มเลยคุณผู้ชม คือเพื่อนบ้านบอกว่าปกติ
โอ๊ย
เงี้ยว
เจ้าตัวตัวเนี้ยเป็น
เอ้ย
ดีมากไม่เคยดุร้ายเลยแต่ไม่ทราบว่า
แปลกๆเลยนะครับทุกคน
แต่ว่าล่าสุดเองเนี่ย
เดี๋ยวนะ
รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่เลยนะฮะค่อน้ข้างหนักพอสมควรเหมือนกัน
โอ
แล้วก็ค่อยวิ่งมาแบบนี้
โอ้ยเอาเอาขอบ
เหมือนในเกมหลักเฮ้ยอย่างนี้เลยครับ
ตอนเช้าขอบคุณมากๆนะคะทั้งหมดคือเช้านี้ประเทศไทยขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามชมสุขภาพสุขภาพแข็งแรงนะคะ
น่าจะถูกแล้ว Golden Freddy นะฮะ เหมือนว่าไม่มีใครชนะนะ
วันจันทร์
Golden Freddy นะฮะ
ประเทศไทยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่เฟรดดี้หลอกแต่ไม่ตายนะทุกคนหรือเปล่านะ เพราะว่าผมเคยโดนแฟนเอ้ยผมเคยโดนเฟรดดี้หลอกฮะในในคอมนะทุกคนในคอม แต่ยังไม่ตายฮะ Golden Freddy หลอก แต่ผมรู้สึกว่าเขาน่าจะทำดีนะครับเกม เกมมือถือนะครับดีมากกับกราฟิก โอ้ยตกใจ
สัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ
ภาคหนึ่งนะครับก็จะหมดแค่นี้นะครับต่อไปภาคสองนะฮะ
ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละ
รอบนี้นะผมจะเลือกเลือกเป็น ตัวต่อตัวนะครับอย่างเช่น Withered Freddy นะครับกับ Toy Freddy นะฮะโอเคนะ เราเนี่ยมาเริ่มเลยนะ รัน เว้อ ตกใจคราบดำฮะ เดี๋ยวขอเวลา ที่ว่า แล้วมือไปโดนปิดไมค์ซะด้วยนะ
ที่ให้ความรู้ได้ทั้งทุกวัยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฟรดดี้นะอย่าทำร้ายตัวเองขนาดนั้น หัววับ เดี๋ยวนะเฟรดดี้ต้องถือไม้ด้วย งั้นไม่เป็นไรครับไม่เราไม่ว่าเฟรดดี้หรอกครับเพราะว่า
เกาะติดทุกเรื่องร้อนในโลก
เฟรดดี้ทำอะไรก็ได้ครับเพราะว่าเป็นรุ่นพี่ฮะ
ในวงการมอเตอร์สปอร์ต
พวก Wither เป็นรุ่นพี่ทั้งหมดของภาคสองนะฮะ
ซีดันแพทย์รัน และสองนพเก้าโกเจริญกิจ ในรายการ
เฮ้ย ทำไมมันยากขนาดนี้ครับทุกคน
ที่นี่ททบห้ากดเลขห้า
คนไทยหัวใจไม่ท้อ รายการที่จะช่วยเสริมสร้างกำลังใจและเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต
เก็บ
พบกันได้ทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง ห้า กดหมายเลขห้า
นี่นายยังไม่เห็นอีกเหรอ เนี่ยผมยืนตรงเนี้ย อ่ะไม่เห็นเลยเฟรดดี้เอง เฟรดดี้ไหวไหมเนี่ย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมแม็กกี้จิโร่
ไหวไหมเนี่ยเฟรดดี้
ครับ
ฮัลโหล
รายการท่องถึงถิ่น
น่าจะไหวอยู่นะ
เดินทางท่องเที่ยวแบบฟินๆ
เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้องสีบล็อกบ้างสิ
ทำความรู้จักชุมชนต้นแบบในโครงการเที่ยวชุมชนยนต์วิถี
ยิง
ท่องถึงถิ่นเที่ยวฟินวัฒน
ทำไม เล่นยากมาก ถ้าผมจะลองใช้คาถาหลักนั่นก็คืออปัตตยาปฏิเดเดนะ ปัตตยาปฏิตุ้มตุ้มตุ้มอปัตติโท
ฮัลโหล
ลองไม่เปลี่ยนนะจำไม่ได้
สันติสุขรายการสนทนาเชิงสาระผสมบันเทิงแซวและถกประเด็นทางสังคมให้คุณผู้ชม
หนูกล้องบ้างไหมเนี่ย เหมือนน่าจะเป็นคนที่เพิ่งเล่นนะฮะทุกคน ผมก็เป็นอย่างนี้แหละครับคนที่เพิ่งเล่นฮะ ฮัลโหล เงียบ แค่นี้ก็ยังไม่เห็น เสร็จผมแล้วทีนี้ เกือบไปแล้วเออจริงไม่เกือบแล้วครับ
เนี่ย
พอเฟรดดี้ฮะ
ว่าจะเป็นป้อมพระจุลที่สู้กับฝรั่ง
โหทีโพสเนี่ย ไม่น่าไม่น่าใช่ทีโพสนะทีโพสต้องกางแขนให้สุดนะ
ดูที่ผนังสิต้องเป็นรอยปืนใหญ่แน่ๆเลยแสดงว่ายิงกัน
พอวิ่งไวอยู่นะครับทอยทอยเฟรดดี้เนี่ย
ด้วย เฮ้ยนั่นเรือของใครอ่ะของไทยหรือว่าของฝรั่งเศส
ผมรู้ว่าท่านผู้ชมเบื่อเฟรดดี้
เป็นยังไงเนี่ย
หรือเปล่านะครับ
ตกลงสู้
อันนี้จริงทุกคนไม่น่าเบื่อเฟรดดี้แหละเพราะว่ามีภาคใหม่มาแล้วนะฮะ แต่ผมใช้ภาคเก่าเพราะว่าภาคใหม่ มัน ภาคใหม่คือใน ในคอมฮะแล้วก็เสียตังค์ <laughs> แล้วผมก็ไม่ค่อย
เรือที่จมอยู่เป็นเรือของฝรั่งเศสนะ
แต่ไงผมก็จะมาหาแฟนเกมให้ทุกคนดูกันท่านเองนะฮะ
ลำนั้นเป็นแค่เรือนำร่อง
รอนะครับ
แต่อีกสองลำที่ตามมาเป็นเรือรบมีอาวุธทันสมัยมาก
แล้วก็เข้าไปตรงนี้ เห็นไหมเสร็จโจแล้วทีนี้
ไปจนถึงบางกอก และในที่สุดในหลวงก็ต้องยอมยกดินแดนตอนกลางแม่น้ำโขงให้ตามที่ฝรั่งเศสเรียกร้อง
รู้วิธีละ เร็ว บอนนี่เพื่อนรัก จริงๆผม
เสียใจ
ชอบบอนนี่ตั้งนานแล้วนะครับทุกคนชอบบอนนี่มาก
แต่ข้าคิดว่าในหลวงตัดสินใจถูกต้องแล้วนะ มันเหมือนกับแขนของข้านั่นแหละ ถ้าไม่ยอมตัดทิ้ง เชื้อโรคก็จะลามจนตัวต้องตายการตัดทิ้ง
เฮ้ยนี่วันนี้ทันนี่ทัน
เสียแขนไปแต่ชีวิตก็ยังอยู่
ไปดิ
ทรงยอมเสียดินแดนส่วนน้อยเพื่อรักษาส่วนใหญ่
เหนื่อยไหมนะรอบเมื่อกี้
ในหลวงรัชกาลที่ห้าตัดสินใจยอมเสียแผ่นดินส่วนน้อย เพื่อรักษาแผ่นดินส่วนใหญ่ไว้ให้พวกเราจนถึงทุกวันนี้ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในแผนที่นี้ที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นฝรั่ง น่าภูมิใจจัง
เสร็จโจทย์เสร็จจด เดี๋ยวนะ คนเมื่อกี้ก็ยังถืออยู่เลยยังไม่ได้ใส่ หรือว่าเหมือนเกมจริงนะคือ เกมจริงคือเอาแค่ขึ้นอะ คือเหมือนอยู่บนอยู่บนใต้คางเราอะแล้วเราก็เงือบ หัวเอาเอาไปขึ้นเลยครับเอาไปใส่ในหัว
ที่ห้าในหลวงเสด็จประพาสการยุโรปด้วยเรือ ตอนนั้นต้องใช้เวลาเป็นเป็นเดือนเลยนะกว่าจะ
เดี๋ยวนะ
ไปดูของจริงกันดีกว่า
เดี๋ยว เองใช้หัวเฟรดดี้ภาคหนึ่ง
อะไรเนี่ย
จะรอดเหรอ เฟรดดี้ภาคหนึ่ง ว้าว ทำไมวันนี้ต้องงงเลยเนี่ยเพื่อน นายอย่าทำให้ฉันผิดหวัง เงียบ
คนที่เจริญก็จะเอาอะไรต่ออะไรมาเป็นเครื่อง
ปัญหาคือมองไม่เห็น
เจอสถานการณ์
ปรับแสงสุดมากครับตอนนี้
ก็จะมองว่าได้โอกาสฝึกตน เจอทุกข์เจอปัญหา
สองคู่นี้สุดท้ายคือพอแล้วทุกคน
ตัวนั่นเอง
ยำโหดมากครับทุกคน
โดยสมเด็จพระ
วันนี้ต้องสู้ๆนะ
วันนี้วันพระแรมแปดค่ำเดือนสี่ปีฉลู
โอเคไปเองก็ได้ <laughs> อ้าว ไล่มาทำไมเนี่ย <laughs> งงมาก
สวัสดีค่ะ
เสร็จโจละทีนี้เสร็จเสร็จเสร็จไม่เสร็จจอ
นี่ครับเช้าวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเช่นเคยครับวันศุกร์แล้ว
จะบอกว่าเฟรดดี้วิ่งเร็วกว่าบอนนี่นะครับทุกคน หรือเปล่า
วันศุกร์ด้วยกันกับวันใหม่วาไรตี้
เอาเข้าผิดอีกครับ
วันใหม่ของเราเป็นพื้นที่ความสุขสำหรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งผ่านทางหน้าจอไทย พี บี เอส ช่องหมายเลขสาม Facebook Live Twitter Live ไทย พี บี เอส ค่ะร่วมพูดคุยจัดรายการแสดงความคิดเห็นกับเรามาได้เลยนะคะ นอกจากยุ้ยและพี่ออฟแล้วต้อนรับผู้บรรยายภาษามือของเราทั้งสองท่านด้วย กับคุณดาวศรีโลเกตและคุณสศิธรจันทร์ทั้งสองท่านจะอยู่ด้วยกันกับเราสองชั่วโมงนับจากนี้ค่ะ
ฮัลโหล
สวัสดีทั้งสองท่านด้วยนะครับเอาเช้าวันนี้วันศุกร์แล้วนะครับ ขอให้เป็นศุกร์ที่สุด
อือหือ
ทุกคน
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้เป็นไงบ้างน้องยุ้ยตื่นมาทำงาน
ผมจะลองเล่นเงียบดูนะครับทุกคน
ใจกับราคาไข่ไก่ที่ขึ้นเรื่อยๆเลย
สามบาทสี่สิบสตางค์แล้วฮะ
ใช่แล้วค่ะสามบาทสี่สิบสตางค์แล้วค่ะ
คือแผงหนึ่งต่อไปนี้เราก็ไม่ได้ซื้อคือสมัยพี่จำได้นะตอนเด็กๆก็คือแม่เคยใช้ไปซื้อยายใช้ไปซื้อเนี่ยแผงหนึ่งหกสิบเจ็ดสิบบาทไหม
แผงแผง
เออ
ใช่ใช่ใช่ราคาประมาณนั้นใช่
เห็นแบบ
นั่นแหละทุกคนเล่นเงียบใช้ได้เราเล่นน้ำใจ
ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าบาทแล้วค่ะ
โอ้โห
อืม
คือเป็นโปรตีนที่ให้ประชาชนเข้าถึงได้ง่าย
ขณะที่เมื่อก่อนเรามักจะได้ยินกันอยู่เสมอว่าไข่ไก่
ย้อนนี้คือถ้าถามว่ามักเกอร์หายไปไหนคือ
นะคะ
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่มันขึ้นเนี่ยก็เพราะ
ผมก็กะว่าจะทำมักเกอร์นะแต่ผมไปเจอเกมนี้ก่อนนะ
ปัจจัย ของรัสเซียแล้วก็ยูเครนก็เป็นปัจจัยด้วยเหมือนกันก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่ามันจะไม่ราคานี้ไปตลอดเนาะเพราะว่าโปรตีนจากไข่นั้นเนี่ยเป็นโปรตีนที่
ใช่ค่ะ
ถ้าตรงนั้นมัน
เข้าถึงได้ง่ายแล้ว
ถ้าตรงนั้นอะแอดกับ
อย่างเงี้ย
Five Nights at Freddy's Demo ที่ผมเคยเล่นน่ะ
จากไข่แบบนี้ไข่จากอะไรจากแมลงเหรอ
นั่นน่ะสิคือไม่ว่าเราจะจากอะไรมาการกินเนี่ยแหละคือสิ่งที่ช่วยเยียวยาเราได้เป็นอย่างดีคุณผู้ชม
นั่นแหละครับจะกลาย เป็นผม ทำผมเอง เพราะว่าตอนนั้นผมโดน
ก่อนนะคะ
ด้วยบอนนี่นะ
บอกกันหน่อยนะครับไข่ไก่
ทอยบอนนี่
ของไทยมีราคาเท่าไหร่อะไรยังไงและถ้าไม่กินโปรตีนจากไข่จะกินโปรตีนจากอะไรดีไข่ของมัน
แต่ต่างกันคือทอยบอนนี่จะออกมาทางช่องแอร์ครับแต่ตรงนี้ไม่มี
เพราะว่า เนี่ยบางอย่างมันก็ใช้ไข่เป็นส่วนประกอบ
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดไข่ขึ้นราคาก็แปลว่าเอาขนมต่อๆไปกินทองหยิบทองหยอดมันก็ต้องขึ้นราคาสิ
นะ
พี่ก๊อฟจำได้ไหมล่าสุดที่เราไปสุพรรณบุรีอ่ะแล้วยูไปซื้อ
เออเออเออ
running
ขนมสาลี่
running
เออ
ก็เขาพูดไงว่าป้าขอขึ้นราคานะลูกเพราะว่ายื้อต้นทุนไว้ไม่ไหวแล้วไข่ไก่ขึ้นราคาอืมเนี่ยแหละคุณผู้ชมแล้วก็อีกหลายๆผู้ประกอบการเลยนะคะก็เห็นอกเห็นใจเนาะประคองกันไปด้วยกันตรงนี้แหละ
เฮ้ย เออ ครับ อ่ะอัปเดตกันได้นะครับทักทายแล้วก็แสดงความคิดเห็นผ่านหน้าจอของเราได้เลยนะครับแต่มาเรื่องแรกกันหน่อยดีกว่า
วิ่งให้ไวฮะทุกคน
อ่ะไข่แพงไม่เป็นไรกินหมูกระทะแต่วันนี้บุคคลคนนี้ที่เราจะพูดถึงคนแรก
เออ
ต้องบอกเลยว่าเขาไปที่ไหนก็ตามนะฮะเขาฉายาอะไรนะเจ้าแม่
what
เจ้าแม่โซเอากินอะไรใช้อะไรของทุก
โซเอาเหรอ เออ
เอาเป็ดช่วยหน่อยได้ไหม
อย่างโซเอา สต็อกค่ะ
จำได้ไหมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาข่าวใหญ่เลยนะฮะน้องลิซ่าแบล็คพิงค์
หยุดคำได้แล้วเพื่อนช่วยกันหน่อย
ได้เดินทางมาถึงประเทศไทยมานะครับแล้วก็ปล่อย
ยังไงคุยก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าเรา
อะไรแบบนี้
เพราะว่า
ค่ะ
ซึ่งแน่นอนนะครับจำได้ไหมครับว่าเมื่อประมาณปีที่แล้วเนาะ
คือผมไม่ได้ เพราะว่า ตรงหน้าเมนูนะฮะไม่ได้เลือกให้
ใช่แล้ว ไว้บอกว่าเนี่ยลูกชิ้นยืนกินเนี่ยเป็นของโปรดของน้องลิซ่าเลย
บอลลูนบอยนะฮะไปช่วยนะ ฮะ
ครับ
นะคะชอบกินมากตอนนั้นก็โซเอาขายดิบขายขายดีแล้วต่อยอดจนถึงขนาดว่าจังหวัดบุรีรัมย์
เออ
จัดงานเทศกาลลูกชิ้นยืนกินใช่
ลูกชิ้นยืนกินอ่ะมาดูกันครับเพราะว่าล่าสุดลิซ่าเขาไปกินหมูกระทะมาไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผู้ประกอบการจะจัดเทศกาลหมูกระทะหรือเปล่าไปดูภาพกันหน่อยครับ
โอ้โห
โอ้โหนี่แหละครับทุกคนคงคุ้นเคยกันดีกลิ่นหอมๆเสียง
ทำไมบอนนี่เดินสายตูนเหมือนเป็น
ค่ะ
กระทะทองเหลืองแบบนี้กำลังย่างสุก
ผู้หญิงเลยอะ แต่ไม่เป็นไรฮะ
จิ้มกินหอมมาเลยนะ
เพราะว่าบอนนี่ท้วมฮะ
นั่นคือหมูกระทะนั่นเองเห็นภาพแล้วกลิ่นหอมลอยออกมาเลยนะ
ใช่ไหม นิด
ใช่
ร้านที่น้องลิซ่าได้ไปกินเนี่ยมันอยู่แถวโชคชัยสี่ครับ
นึงนะครับท้วมนิดนึง ไม่ว่าฮะถ้าอ้วนแล้วเดินสายตูดเอ้ยไม่ใช่ถ้าท้วมเดินสายตรวจฮะ
ก่อนหน้านี้ร้านอาหารนี้ก็ขายดีอยู่แล้วพอมีข่าวว่าลิซ่าไปกินแล้วร้านนี้เขาขายดีขึ้นมากกว่าเดิมอีก
ถ้าคำว่าอ้วนมันไม่ดีนะครับเพราะว่าถือ
ใช่แล้วค่ะสำหรับเมนูหมูกระทะเรียกว่าเป็นอาหารยอดนิยมในบ้านเรากินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะคุณผู้ชม
ว่าดูถูกนะฮะทุกคน อันนี้จริงนะอันนี้จริงสาระความรู้นะฮะเพิ่งมีนะสาระความรู้ตบมือค่ะ
น่าสงสัยไหมคะว่าแท้จริงแล้วหมูกระทะในประเทศไทยเนี่ยมีต้นกำเนิดอะไรมาอ่า
เยี่ยม
เราเหรอ
ท้วมฮะ
อืมเกาหลีไหม
เราต้องเรียกว่าท้วมฮะ
เป็นไปได้
เป็นไปได้อ่ะเรามีแหล่งมาฝากกันด้วยคุณผู้ชมครับสำหรับเมนูหมูกระทะครับก็คือกระบวนการการทำอาหารที่มีข้อสันนิษฐานว่าได้รับอิทธิพลครับ
เพราะว่าอ้วนมันไม่ดีนะฮะทุกคนเตือนแล้วนะครับ อืม
อ่าอิทธิพลวัฒนธรรมการกินฮอตพอตจากประเทศจีนและวัฒนธรรมการปิ้งย่างจากเกาหลีเอามาผสมผสานกันเป็นสไตล์แบบไทยๆไงเออทั้งปิ้งทั้งย่างแล้วก็
ตึง แป๊บแป๊วแป๊วเร็วเร็ว เร็วแป๊วเร็วแป๊วเร็ว คนเล่นก็งงว่าเฮ้ยวันนี้ทำไมได้ยินเสียงนะ
ด้วย หมูกระทะถือว่าเป็นรูปแบบอาหารที่มีอิทธิพลในวัฒนธรรมการกินเป็นอย่างมากในประเทศไทยก่อนที่มันจะแพร่ขยายไปยังมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์แล้วก็สิงคโปร์ครับ
แบบปลาลาเราแป๊วแป๊วแป๊ว แป๊ว แป๊วเร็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 วแป๊วแป๊ว
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งทีเนี้ยมาดูมูลค่าตลาดปิ้งย่างในบ้านเรากันบ้างค่ะ
ครับ
ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์เผยว่าตลาดปิ้งย่างในประเทศไทย
ทุกคนครับบ้านทุกคนเหมือนผมพังหรือเปล่าครับเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยฮะ
มูลค่าประมาณห้าพันล้านบาทต่อปี
ฝนตกฮะสองรอบเนี่ย
ส่วนธุรกิจชาบูมีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันล้านบาทต่อปีค่ะ
ทุกคนน่าจะเหมือนหรือเปล่าเพราะว่าแบบ
นอกจากนี้ก็ยังมีผลสำรวจออนไลน์จากบริษัทไลน์ประเทศไทยครับ
ตกสองรอบฮะ เอาเอาผ้าที่ตากไว้ครับเข้าแล้วก็ออกครับเยี่ยม
ที่สำรวจว่าหลังสายปลาแล้วคนจะคิดถึงร้านอาหารประเภทไหนมากที่สุดคำตอบส่วนใหญ่ครับก็จะตอบว่าคิดถึงหมูกระทะอยากไปกินหมูกระทะกับเธอ
เงี้ยว
และ พวกตระกูลชาบูปิ้งย่างอะไรแบบนี้เป็นต้น
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งจริงๆเราก็จะเห็นเนาะในในบ้านเราอะยูว่าหมูกระทะหรือว่าชาบูเนี่ยมันเป็นอะไรที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนไทยคนไทยเราต้องล้อมวงนั่งกินข้าวด้วยกัน
ช่วยหน่อยได้ไหมเพื่อน นะ อีกสักครั้งหนึ่งอะ นะ เฮ้ยเดี๋ยวนายต้องมีปากไม่ใช่เหรอเพื่อน
ใช่แต่มีช่วงหนึ่งที่มัน
เออ
ฮัลโหล
หายไปก็คือโควิด สิบเก้า เนี่ยเราไม่สามารถที่จะไปล้อมวงกินหมูกระทะกันได้ถ้ากินกันได้ก็คือจะอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ
ผิดอีก สรุปเพื่อนน่าจะเจอเลย
ใช
อ่ะผมไม่แน่ใจนะ
่
เฟรดดี้บอกว่าเฮ้ยก็ช่วยไปแล้วไงเมื่อกี้
ที่ได้ยินข่าว เคยเห็นภาพบรรยากาศที่น้องลิซ่าไปกินหมูกระทะ
แล้วถ้าบอนนี่ลองเข้าไป
ใช่ค่ะ นะคะคือน้องลิซ่าตอนนั้น
แต่ก็ไม่ปลอดภัยลองดูครับ
ถ่ายว่าความเป็นส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ตอนจองเนี่ยไม่ได้ระบุชื่อไว้
เราจะโดนฆ่าไหมถ้าเราโดน
นะคะ เจ้า
ไม่จำได้อะ
เจ้าของร้านยังไม่รู้เลยว่าน้องลิซ่ามากินมารู้ก็คือตอนน้องลิซ่าออกไปจากร้านแล้ว
บอนวิทเลบอนนี่ฮะ
เพราะว่าดูมีคนตามเยอะๆใช่ไหม
นะคะ ใช่แล้วค่ะนะคะก็
เออ
คงไม่โดนแหละเพราะว่า
เนี่ยแหละคุณผู้ชมน่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูยอดฮิตเมื่อวานนี้คุณผู้ชมเชียร์ฟอร์เห็นโพสต์เขาบอกว่าใน Facebook เพจนึงก็บอกว่าให้
เป็นเรื่องราวของน่าจะเป็นเรื่องราวของเฟรดดี้แอร์หรือเปล่าหรือเปล่านะ จำไม่ได้แล้วนะครับทุกคน
ว่าเราพิมพ์มาเนี่ย กด add ไป
อืม
หรือว่ามันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคือผมไปดูแฟนเพลงมาฮะ
ขึ้นชื่อใครคนที่สองคนนั้นต้องเป็นคนเลี้ยงหมูกระทะ แล้วคนนั้นที่ขึ้นชื่อมาคือคุณป๊อปอธิวัฒน์ค่ะคุณผู้ชม
เห็นแล้วแท็กมาเมื่อคืนดึกเชียว
เยี่ยมฮะสวัสดีครับทุกคน
ก็ไม่ได้กินหรอกเป็นคนเขาไม่กินอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
<laughs> พูดผิดครับพูดผิด
ไม่เป็นไรเรากินวันอื่นก็ได้ร้านเขาไม่ได้ปิดมี
ก็จะมีเพียงเท่านี้นะทุกคนก็การคลิปเพียงเท่านี้นะฮะผม
เออ ที่แน่นะครับอย่าลืมกินข้าวแล้วก็ออกกำลังกายสม่ำเสมอด้วยช่วงนี้อากาศร้อนนะครับก็เลยจะชวนไปล้างแอร์ใช่ไหมคะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ใครแชร์นะฮะ
ใช่แล้วค่ะคือเครื่องปรับอากาศเนี่ยถือว่าเป็นอาวุธนะคะที่เราต้องเอาไว้สู้กับฤดูร้อนเลยนะคะ
ผมนะ ถ้าใครรู้ ถ้าใครเคย
หลายท่านลงทุนยอมซื้อแต่สิ่งที่เราเคยทำไปเนี่ยคือเข้ามันนะคะสิ่งหนึ่งเนี่ยที่สำคัญเลยคุณผู้ชมคะก็คือการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศนะคะงานนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเปิดลงทะเบียนล้างแอร์ฟรีด้วยล่ะค่ะ
ดูเฟซผมนะครับก็จะรู้นะเฟซกับ TikTok นี่แหละครับ โมโมนะสองอย่าง นะเฟซก็ เฟซก็คือชื่อเดียวกันนะชื่อเดียวกันหมดเลยฮะยาวมาก โอเคครับทุกคนนะ ก็มีเพียงเท่านี้นะผมสวัสดีครับ บิด
ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประ
มาเจอ